ครับก็วันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมในช่อง YouTube หรือว่าเป็น Facebook นะครับเป็นเพจป.ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับร้านเรานะครับมีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว L3408DT นะครับตัวนี้ L3408DT นะครับ ตัวนี้ปี 50 นะครับตัวนี้ปี 50 นะครับเป็นรุ่นหลังคาขาวครับลูกค้าหลังคาขาวนะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีส้มเดี๋ยวผมพ่นให้ได้นะฮะ ตัวนี้ดูสีเดิมครับสีหลังคาเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับมา ตัวเปล่าเลยนะครับตัวนี้มาตัวเปล่าครับราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ 138,000 บาทนะครับลูกค้าเป็นรถไล่นะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับลูกค้า3408 ปี 50 เป็นรถไล่นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ ยางครับก็ ยางดี4เส้นเลยนะครับยางหน้าก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับสีสันก็สวยงามนะครับตัวนี้ผมเก็บสีสันให้เรียบร้อยฝากระโปรงครับก็จะเป็นสีเดิมครับผมพ่นเคลือบแลกเกอร์แล้วนะครับ พ่นเคลือบเงาให้แล้วนะครับ เดิมครับซุ้มบังโคลนสองข้างมีเก็บสีเป็นบางจุดครับลูกค้า เราเก็บสีทางด้านบนนะครับแต่ทางนี้ก็จะเป็นรอยเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมีเก็บสีครับจุดพักเท้าครับแล้วก็ครอบเกียร์แล้วก็ตัวนี้นะครับ 3-4 จุดนะครับที่เก็บสีทั้งคันทั้งทุกชิ้นนะครับ ทั้งชิ้นนะครับชั่วโมงก็ทำงานอยู่ที่ 3,300 นะครับตัวนี้ก็บอกกันตรงๆเลยนะครับตัวนี้ชั่วโมงไม่ขาดนะครับลูกค้า 3,300 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ รถปี 50 นะครับลูกค้ารถไล่ครับตัวนี้ไม่มีผุนะครับลูกค้า หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะติดเป็นหางตัดหญ้าครับก็เพิ่มอีก 20,000 บาทนะครับหรือว่า เป็นใบมีดด้านหน้าครับก็เพิ่มอีก 25,000 ครับหรือว่าจะเป็นผันหลังเพิ่มอีก 15,000 บาทครับ ก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับตัวนี้เราจะจัดให้ได้เลยนะครับตัวนี้ มาดูด้านหลังครับด้านหลัง จะมีไฟยกเลี้ยวไฟสปอตไลท์นี่ครบนะครับมีไฟ หลัง ไฟหน้าตัวนี้ครบนะครับตัวนี้ ทางหลังนะครับเป็นท้ายจะเป็นรถไล่ผมจะเน้นเป็นสีเดิมนะครับลูกค้า ดูครับสีเดิมก่อนนะครับลูกค้านี่ มีผมเปลี่ยนซีลแล้วนะครับสองข้างครับซีลล้อหลังสองข้างเปลี่ยนแล้วนะครับก็ซีล PTO ครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้า เนี่ยฮะ ครับก็สีเดิมอยู่นะครับลูกค้าก็แถมสลี่ที่จุด ลากด้วยนะครับตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับแถมให้ด้วยนะครับ แขนก็ทำสีให้เรียบร้อยครับล้อกระทะทำสีนะครับ ครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ผุครับรถเป็นรถไล่นะครับตัวนี้เดิมเป็นรถไล่แท้นะครับ ครับยางก็อาจจะมีรอยแตกมาบินมาบ้างนะครับตามอายุนะฮะ ครับก็จะมีรอยบ้างนะครับตามอย่างนี้นะฮะ นี่ครับตามนี้ครับ บังโคลนข้างในนะครับบังโคลนข้างในก็สีเดิมครับลูกค้า นี่ฮะรถคันนี้ตัดท่อนมาแล้วนะครับดูด้านนี้นะฮะ เนี่ยฮะรอยตัดท่อนมาแล้วนะครับเนี่ย ตัดท่อนแต่ว่าเนื้อตัวสวยนะครับตัวนี้เป็นรถไล่ไม่ผุนะฮะ นี่ฮะสีเดิมนะครับนี่สีเครื่องก็เทาๆออกขาวๆเดิมๆนะฮะ มีสีคานหน้าตัวนี้ผม พ่นสีให้นะครับทั้งคานนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเดิมหมดนะฮะ แล้วตัวนี้น่าใช้ครับเกียร์ไม่หอนท้ายไม่หอนนะครับสองเพลาใช้ได้ปกตินะฮะ ก็รถก็ตัวนี้ก็น่าจะ10ตก13 ปีกว่าแล้วนะครับ การรับประกันของเรานะครับผมก็ รับประกันให้ ไม่ว่ารถถ้าผมมั่นใจครับรถตัวไหนผมจะรับประกันให้ลูกค้านะครับตัวนี้คือรับประกันฝาสูบให้นะครับตัวนี้ปั๊มไฮดรอลิกครับ2เพลาครับตัวเพลาหน้าผมรับประกันให้นะฮะเกียร์ครับท้ายผมรับประกันให้นะครับลูกค้า ราคา 138,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวเปล่าครับลูกค้า นี่ฮะ สภาพก็ น่าใช้นะครับตัวนี้เป็นรถที่เงียบนะครับแล้วก็ระบบอะไรก็ดีนะครับเกียร์ก็ดีหมดไฮดรอลิกดีหมดนะครับ นี่ฮะ หรือจะเอาใบมีดด้านหน้าด้วยครับผาหลังด้วยก็ได้ครับผมใส่ให้ได้นะครับตัวนี้ ขอให้บอกครับขอลูกค้าให้บอกครับมีความประสงค์อยากเอาไปตัดหญ้าเอาตัวเปล่าก็ได้ครับราคาเบาหน่อยนะฮะ ครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0943945978 นะครับเป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับลูกค้า ก็สามารถที่จะมา สอบถามครับหรือว่า add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนได้นะครับตรงนี้ ครับมาหรือว่าจะขอวิดีโอการขับเคลื่อนตรงไหนได้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โดยรวมนะครับลูกค้าโดยรวมครับตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องครับเครื่องนิ่มๆครับนิ่มมากครับตัวนี้นิ่มมาก หม้อน้ำดีครับไอไม่มีนะครับไอระบายไม่มีนะครับลูกค้า รถหลัก10กว่าปีนี่ถือว่าคันนี้ใช้งานนี่ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ ในความคิดผมนะครับตัวนี้นะฮะ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับเดี๋ยวดู ฝา ก็สีเดิมนะครับแต่มีรอยเปิดมาแล้วนะฮะตัวนี้ เนี่ยฮะรอยเปิดมาแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องให้ดูต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์ให้ดูนะฮะเหยียบคลัตช์แล้วติดเครื่องให้ดูนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆ เนี่ยลูกค้าดูตรงนี้นะฮะ ดูง่ายนะครับถ้าใช้งานมาเยอะตรงนี้จะเสียดสีก็ตรงนี้นะฮะตัวนี้ยังไม่มีรอยเสียดสีเลยครับ อาจจะมีโยกบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงครับยังไม่ถึงนะฮะลูกค้า เหลือประมาณครึ่งเซนได้ นี่ฮะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูฮะ ล็อก ครับแล้วนะครับ เครื่องนิ่มนะครับลูกค้าเครื่องนิ่ม อัตราการเร่งดีนะครับ ดูท่อควันนะครับ สายพานหม้อน้ำอาจจะดังหน่อยครับเพราะว่าเปียกน้ำมานิดนึงก็เดี๋ยวหายนะครับ เดี๋ยวผมเปิด เครื่องให้ดู นะครับ แบตดีนะครับตอนนี้แบตดี สีสันก็สวยงามครับเป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับเช็ครั่วซึมให้หมดทุกอย่างนะครับ ดูท่อนครับ ท่อนพักนะฮะ มีรอยตัดไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ผุนะครับตัวนี้ไม่ผุ สีสันสวยงามครับน่าใช้ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูฝา ครอบเครื่องอีกฝั่งนะฮะ ลูกค้าดูนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรถเดิมนะครับไม่มีรอยประแจขันนะครับ ไม่เคยเปิดฝาสูบนะฮะ ฝาสูบเดิมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูหม้อน้ำครับหม้อน้ำ ตัวนี้เป็นการสั่นของรถนะครับไม่น้ำปกตินะครับยืนยันนะฮะ เป็นการกระชอกของน้ำนะครับตัวนี้ไม่ใช่น้ำพ่นนะครับอันนี้ผมรับประกันฝาสูบให้นะฮะ ตอนนี้วาล์วเปิดแล้วครับน้ำร้อนแล้วนะครับ เรามาดูไอระบายครับตัวนี้ไอระบาย หายากครับสภาพนี้ นะครับตัวนี้ ไอระบายไม่มีนะครับก็ลูกค้าท่านใดซื้อที่ร้านอื่นนะครับที่เขาถ่าย ให้ดูนะครับก็ลูกค้าก็ต้องสอบถามเขาดูดีๆนะครับเพราะว่าบางทีกล้องไม่แจ่มก็จะไม่เห็นไอระบายออกมานะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมยืนยันให้ครับว่าไม่มีไอระบายนะครับลูกค้า ถ้าซื้อร้านอื่นลูกค้าต้องขอความยืนยันจากเขาให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าไอระบายเกิดมาคือเครื่องเริ่มหลวมนะครับลูกค้าแต่ยังใช้งานได้นะครับ เครื่องเริ่มหลวมนะครับตัวนี้ ก็ถ้าเกิดทำเครื่องใหม่ก็ 2-3 หมื่นเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะก็บ่งบอกถึงเครื่องหลวมหรือไม่หลวมนะครับ หม้อน้ำก็บ่งบอกถึงสูบจะดีไม่ดีครับปะเก็นฝาสูบหม้อน้ำตันตัวนี้ผมก็ ดูแลให้นะฮะเรื่องปะเก็นฝาสูบเรื่องฝาสูบ ครับ แต่ผมจะไม่ได้ จ่ายค่าช่างให้นะครับผมจะจ่ายเฉพาะค่าอะไหล่ให้นะครับคือ1ปั๊มไฮดรอลิกยกไม่ขึ้น2เพลาหน้ารูด3เครื่องหลวม4ฝาสูบแตกครับตัวนี้5เกียร์พัง6ท้ายดังนะครับท้ายพังนะครับตัวนี้ผมรับประกันให้ ราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับลูกค้า ก็สามารถที่จะต่อรองได้ครับสามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศครับตัวนี้ก็ราคาค่าขนส่งหรือยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะฮะ เราคุยกันที่หลังก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ยากนะฮะ ครับผมขายได้ผมขายนะครับลูกค้าตอนนี้ผมไม่ยากอยู่แล้วนะฮะ นะครับสภาพโดยรวมประมาณนี้ครับการขับเคลื่อนคือระบบดีทุกอย่างครับวันนี้ช่างหยุดครับเดี๋ยวผมจะ ให้ลูกค้าได้ชมแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับ ระบบเครื่องผมบอกนะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกผ่านนะครับ วิ่งไม่หอนครับตัวนี้ไม่หอนนะครับ คือรถไล่จะวิ่งไม่หอนนะครับตัวนี้ผมลองวิ่งดูแล้วใช้ได้ระบบทุกอย่างของไร power เบานะครับตัวนี้เบายืนยันได้นะครับจากร้านเราเลยนะฮะ เราก็มีอีกหลายรุ่นนะครับมี36ครับ36ก็ เป็นคันโค้งครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ 275,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็น คันล่างครับตัวนี้ก็สวยนะครับรถไล่ ตัวนี้ 285,000 บาทครับตัวนี้รถไล่สดๆนะฮะสีสันเดิมหมดทั้งคันนะครับ ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้2คันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวมีอีกหลายคันครับอยู่ในอู่นะครับกำลังเช็คกำลังซ่อมให้ลูกค้าได้มาเลือกชมนะฮะยังไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ